ทำไมที่ทุกครั้งราคา Bitcoin จะไปต่อต้องมีข่าวร้อนมาอัดใส่เรากันตลอดนะครับ ตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้ Bitcoin โดนทุบอีกครั้งแล้วนะ ข่าวจีนแบนคริปโตอีกรอบนะครับ ข่าวลือ MicroStrategy ต้องขายของนะครับ ข่าว Tether ล้ม ไม่พอ Elon Musk ยันออกมาพูดเรื่อง Bitcoin กับคริปโตอีกนะครับ หลายคนอาจจะมีความคิดแบบเดียวกันในหัวตอนนี้ หรือว่ารอบนี้จบแล้วหรือยังนะครับ ว่าตลาดกำลังจะเข้า bear market ยาว หรือว่าเราควรขายทิ้งแล้วค่อยกลับมาใหม่ทีหลังนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดอะไรประมาณนี้อยู่แปลว่าคลิปนี้คือของคุณตรงๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะชวนคุยกันว่าตกลงตอนนี้มันคืออะไรกันแน่นะ Bitcoin แค่พักตัวในภาพใหญ่ขาขึ้น หรือกำลังจะหลุดเป็นขาลงรอบใหม่นะครับ และทำไมผมมองว่าข่าวจีน แบนคริปโตข่าว MicroStrategy ข่าว Tether รวมถึงสิ่งที่ Elon พูดจริงๆอาจเป็นสัญญาณดีมากกว่าสัญญาณจบเกมนะครับ แต่อย่าเพิ่งสรุปเองนะเดี๋ยวเราไปไล่ดูข้อมูลกันนะครับ เนื้อหานี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเป็นข้อมูลข่าวสารและความคิดเห็นส่วนตัวเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย Bitcoin หลุดกลับมาต่ำกว่า 90,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC แล้วนะครับ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก 86,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แท่งแดงกราฟแบบนี้ดูแล้วปวดหัวกันเลยนะ แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่แค่กราฟนะครับ ทุกครั้งที่ราคาย่อลงแรงๆนั้นเนี่ยมักจะมีแพ็กเกจข่าวหลอนตามมาเสมอนะ จีนแบนคริปโตอีกรอบนะครับ ข่าวนี้นั่นเนี่ยเป็น หนังยาวต่อนานที่สุดเรื่องหนึ่งในตลาดคริปโตแล้วนะครับ ถ้าคุณอยู่ในตลาดนี้มาตั้งแต่ปี 2020 นั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าจีนแบนคริปโตวนไปวนมาแบบนี้ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ แต่ทุกครั้งตลาดก็อยู่รอดนะตลกร้ายก็คือในขณะที่จีนแบนนั้นเนี่ยฝั่งฮ่องกงกลับเปิดทางให้เทรดคริปโตได้นะ แปลว่าภาพจริงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่แบบที่ข่าวพาดหัวนะ ต่อมา FUD เรื่อง Tether นะ FUD ก็คือ Fear Uncertainty Doubt คือข่าวที่สร้างความกลัวความไม่แน่นอนและความสงสัยนะครับ ทุกครั้งที่ราคาลงหนักจะมีคนออกมาปล่อยคำถามเดิม Tether จะล้มไหมนะ USDT จะหลุด1ดอลลาร์ไหมนะครับ แล้วรอบนี้นั้นเนี่ยก็ ไปไกลนะจนถึงขั้นว่า MicroStrategy จะขายนะครับ ถ้าราคาลงต่ำกว่าจุดหนึ่งเขาต้องโดนบังคับขายไหมนะครับ <coughs> พูดกันตรงๆคือเราไม่รู้นะครับว่า <coughs> MicroStrategy เนี่ยต้องขายหรือไม่ต้องขายนะครับ แต่สิ่งที่รู้แน่ๆคือ MicroStrategy ผ่านทั้งตลาดหมีปี 2022 มาแล้วนะครับ ผ่านมาจากราคาที่ Bitcoin ที่ประมาณสัก 69,000 ในช่วงนั้นเพื่อนๆจำกันได้นะครับ ลงมาต่ำที่สุดเนี่ยที่ประมาณสัก 15,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC เลยนะ <coughs> ซึ่งก็อยู่รอดมาได้นะครับ ซึ่งถ้าโดนบังคับขายจริงนั้นเนี่ยรอบนั้นน่าจะโดนไปแล้วนะ ไม่ใช่รอถึงตอนนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันดูน่ากลัวนะ เพราะมันโยงเรื่องหนี้กับเลเวอเรจเข้าด้วยกันนะ เพราะ MicroStrategy ใช้หนี้จำนวนมากนะเพื่อซื้อตัว Bitcoin Leverage นะก็คือการกู้เพิ่มใช้เงินคนอื่นมาลงทุนนะ อันนี้คือจุดเสี่ยง จริงนะไม่ใช่ข่าวลือนะครับ ทีนี้ลองมาดูภาพใหญ่คู่กับข่าวหลอนเหล่านี้กันบ้างนะครับ ทางเฟดเองอย่างที่เพื่อนๆรู้ <coughs> กำลังจะหยุดดูดสภาพคล่อง หรือที่เรียกว่า QT นะครับก็คือการดึงสภาพคล่องออกจากระบบนะครับและเริ่มมีการพูดถึงการกลับทิศไปสู่ QE หรืออัดเงินเข้าระบบนะครับตลาดหุ้นนะ S&P 500 และ NASDAQ กันเนี่ยถ้าดูกราฟเนี่ยเริ่มที่จะ วิ่งขึ้นทีละนิดนะครับตัวทองคำนะครับแล้วก็ตัว Silver เองก็ Silver เองเพิ่งจะทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมักเป็นตัววิ่งนำก่อนที่เงินจะไหลเข้าของเสี่ยงอย่างตัว Bitcoin นะครับ <coughs> แต่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้นะว่าเวลามันลงแรงๆกันเนี่ย <coughs> คือทุกครั้งที่ตลาดลงแรงมักมี ข่าวหลอนชุดใหญ่โผล่มาพร้อมกันนะครับสองคือคนที่ได้ประโยชน์จากข่าวพวกนี้คือฝั่งที่กำลัง short หรือเปิดตำแหน่ง หวังให้ราคาลงนะครับและก็ในอดีตหลายครั้งที่ข่าวดูแย่ที่สุดกลับกลายเป็นโซนที่คนส่วนใหญ่ขายแล้ว ทุนใหญ่ค่อยๆเก็บของนะครับตรงนี้ไม่ได้แปลว่าราคาจะเด้งพรุ่งนี้นะแต่ก็เป็น pattern ที่ทำให้เห็นในทุกๆ cycle ที่ผ่านมานะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะในขณะที่หลายคนนั้นเนี่ยอาจจะกลัวขายหนีนะครับข่าวร้ายเต็ม feed นะสถาบันใหญ่ สถาบันการเงินใหญ่สุดๆอย่าง JP Morgan กำลังทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้ JP Morgan ถือ ETF Bitcoin ของ BlackRock หรือ IBIT รวมมูลค่ากว่า300ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเขาถือหน่วย ETF ตรงๆนะมีสถานะ Call Option และ Put Option ไว้ hedge ความเสี่ยงนะครับ Call ก็คือสัญญาณเก็งขาขึ้นนะส่วน Put สัญญาณเก็งขาลงนะครับเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงขาลงนะครับพูดง่ายๆก็คือ JP Morgan ไม่ได้อยู่ข้างนอกแล้วอยู่ข้างนอกด่า Bitcoin ว่าเป็นของปลอมบาคริปโตว่าเป็นของปลอมเหมือนสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในเกมเต็มตัวนะทั้งลงทุนทั้งออกผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าทั้งใช้ Blockchain หลังบ้านนะครับตรงนี้มันก็ดูเรียบง่ายมากนะถ้าเขาเชื่อว่า Bitcoin จะเป็นศูนย์ ในจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยพวกเขาไม่มีทางจะเอาเงินลูกค้าไปผูกกับ ETF Bitcoin ระดับหลายร้อยล้าน ดอลลาร์แบบนี้แน่นอนนะครับอีกอย่างที่ผมอยากให้คิดคือธนาคารพวกนี้อยู่ในธุรกิจ กินฟรีนะหรือค่าธรรมเนียมจากสินทรัพย์ของลูกค้า Bitcoin ETF นั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ทำเงินให้กับหลายเจ้านะครับอย่างยิ่งมีคนถือเยอะเทรดยิบย่อยเยอะพวกเขายิ่งได้ค่าธรรมเนียมเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลามีข่าวว่า Wall Street ไม่ชอบ Bitcoin ให้ย้อนกลับมาดูการกระทำจริงของเขานะว่าถือ ETF จริงไหมเปิดให้ลูกค้าซื้อจริงไหมนะครับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อม Blockchain จริงไหมนะครับคำตอบคือใช่ทั้งหมดนะและนี่คืออีกฝั่งหนึ่งชั้นของภาพใหญ่นะครับที่สวนทางนะครับกับความรู้สึกตอนเปิด กราฟดูแล้วเห็นแท่งแดงๆนะครับ <coughs> มาดู Elon Musk กันบ้างนะครับหลายคนอาจ คิดว่าผมเอาเรื่อง Elon Musk มาเล่นอีกแล้วนะของเดิมนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปดู ในรอบปี 2020 ถึงปี 2021 นั้นเนี่ยการที่ Elon Musk ออกมาพูดถึง Bitcoin พูดถึง Dogecoin เปลี่ยนคำอธิบายบน bio Twitter เปลี่ยนรูปโปรไฟล์มันมีผลกับอารมณ์ตลาดจริงๆด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาออกมาพูดในอีกโทนหนึ่งนะพูดถึงพลังงานนะว่าสกุลเงินที่แท้จริงของโลกแล้วโยงไปว่า Bitcoin คือเงินที่ผูกกับพลังงานจริงไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษที่รัฐพิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆนะตรงนี้สำคัญ2อย่างนะหนึ่งคือมันทำให้คนทั่วไปที่ไม่เข้าใจเทคโนโลยี Blockchain เริ่มมีภาพง่ายๆในหัวว่า Bitcoin คืออะไรนะครับเงินที่ผูกกับพลังงานจริงสร้างมั่วๆนะเพิ่มไม่ได้นะครับ ต้องใช้พลังงานขุดนะสองก็คือ Elon ยังถือ Bitcoin Ethereum Dogecoin ผ่านด้วยตัวของเขาเองนะครับแล้วก็มีผ่าน Tesla และ SpaceX ด้วยนะแปลว่าเขาไม่ได้พูดคนในฐานะวงนอกนะครับแต่พูดในฐานะคนที่ถือของอยู่จริงนะคำถามคือแล้วมันดีต่อเรายังไงนะครับ ในมุมของผม Elon ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักกำหนดราคา Bitcoin แต่และคริปโตนะแต่เขาเป็นตัวเร่งอารมณ์ที่สำคัญ นะครับ ถ้าภาพใหญ่พร้อมอยู่แล้วเรื่องดอกเบี้ยลด QE กลับมาสภาพคล่องเพิ่มการที่ Elon ออกมาพูดเรื่อง Bitcoin บ่อยขึ้นมันก็เหมือนเติมน้ำมันเข้าไปในกองไฟนะครับแต่ถ้าภาพใหญ่ยังตึงอยู่ดอกเบี้ยยังสูงเศรษฐกิจยังเปราะบางนะครับ ข่าวเรื่องของสงครามก็ยังไม่จบนะล่าสุดดูเหมือน รัสเซียเองปูตินก็ยังจะไม่เซ็นนับตัว สันติภาพนะของโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะครับตอนนี้ ดังนั้นการที่ Elon ออกมาพูดเรื่อง Bitcoin บ่อยขึ้น ทุกวันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่คลื่นสั้นๆอยู่นะตอนนี้เพราะภาพใหญ่มันยังไม่สนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟัง Elon เราควรทำสองอย่างพร้อมกันนะฟังเพื่อเข้าใจว่ากระแสสังคมกำลังไปทางไหนนะครับแต่ตัดสินใจตามข้อมูลมาภาพใหญ่และแผนการเงินของตัวเองนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับ Bitcoin ก็ ย่อตัวนะต่ำลงมาต้องลุ้นกันว่าจะหลุดลงมาที่เส้น100 weekly moving average เส้นสีขาวตรงนี้หรือเปล่านะที่ประมาณ 83,700 เหรียญนะครับ <coughs> โอเคนั่นเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ